สวัสดีครับ วันนี้ผมนำ ท่านผู้ชมมาดูตัวแคปเตี้ยนะครับ ของตัว Ford นะครับแคปเตี้ย ตัวนี้ใส่แม็กซิ่งนะครับ แล้วก็โหลดลงมา อีกหน่อยหนึ่งนะครับ แคปเตี้ย ราคารถอยู่ที่ 599,000 บาทนะครับ ตอนนี้ แต่งแม็กซิ่ง ก็มาชมความสวยงามดูนะครับ กระจังหน้าก็เปลี่ยนนะครับ กระจังหน้า แม็กยางขอบ 18 นะครับนี่ สีดำสวยงามนะครับ นี่ครับ โหลดออกมาก็เป็น ดูจะเตี้ยๆหน่อยนะครับ สนใจครับติดต่อสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้นะครับ แคปเตี้ยตัวฟอร์ดนะครับ พร้อมแม็กซิ่งนะครับออกรถได้เลยนะครับตรงนี้ ราคาไม่แรงรถก็สวยนะครับ สีดำยิ่งสวยเลยนะครับ สนใจก็ติดต่อมาใต้คลิปนะครับ ยินดีให้บริการครับ ออกรถใช้เงินออกรถน้อยนะครับแล้วก็พร้อมแต่งแม็กซิ่ง ยังไงทักมาใต้คลิปนะครับ